คนเลาะฟ้า
ช่วงสมัยที่ยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน หลายท้องที่ที่อยู่ห่างไกลจากการดูแลควบคุมจากเจ้าหน้าที่หลวง ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นผู้ดูแลในพื้นที่นั้นๆ อำนาจจึงถูกใช้ไปในทางที่ดีบ้างและไม่ดีบ้าง โดยที่ผู้ใหญ่กำนัน จะเป็นผู้ดูแลสอบสวนและชี้ขาดเรื่องต่างๆได้ทันที มีอำนาจในการจับกุมควบคุมตัวและนำไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ทางการที่อยู่ในตัวเมือง เมื่อมีอำนาจก็จะมีผลประโยชน์เข้ามาร่วมด้วย หากว่าผู้ใหญ่หรือว่ากำนันเหล่านั้นใช้ไปในทางที่ไม่ดี หรือหลายๆที่ก็ร่วมมือกันด้วยซ้ำ จึงมักจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สิน มากกว่าชาวบ้านทั่วๆไปมากนัก โดยเฉพาะเรื่องของที่ดิน ส่วนผู้ใหญ่หรือว่ากำนันที่เถนตรงนั้น ก็หาได้ยากมากในสมัยนั้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยเสียทีเดียว แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยเท่านั้น เรื่องจะแอบอ้างฮุบเอาที่ทำกินของชาวบ้านไป เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครกล้าขวางหรือว่าขัดใจ หาไม่แล้วอาจจะเกิดอันตรายกับตนเองหรือว่าครอบครัวได้ หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นผู้ร้าย ในข้อหาต่างๆได้โดยง่าย แบบไม่คาดคิดมาก่อน ทิดพูนชายหนุ่มที่พ่อแม่นำไปฝากไว้ให้กับหลวงลุงเลี้ยง ซึ่งเป็นพี่ชายของแม่ที่วัดป่าดอนคำตั้งแต่ยังเล็กๆ เพราะว่าช่วงที่เกิดมาใหม่ๆนั้นพ่อแม่ยากลำบาก กับการเลี้ยงดูและทำมาหากินมาก จึงได้รับการเลี้ยงดูและบวชเรียนมาตั้งแต่เด็กๆจากหลวงลุง จนได้อุปัชฌาย์เป็นพระและสึกออกมา เพื่อจะได้กลับไปดูแลพ่อแม่ที่เริ่มจะแก่ชราลง ช่วงที่เติบโตอยู่ที่วัดก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่บ้าง หรือไม่พ่อแม่ก็มาหาที่วัดอยู่ไม่เคยขาด แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันคนละอำเภอ การเดินทางก็ไม่ค่อยจะสะดวกมากนัก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่มีผู้คนจะรู้จักมักคุ้น ไม่ต่างกับคนแปลกหน้า เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน พ่อแม่พอสร้างตัวขึ้นมาได้ ก็จะซื้อหาเอาที่ดินเก็บไว้ รวมกันเป็นแปลงใหญ่ๆได้เกือบ100 ไร่ แต่ว่าได้ใช้เพาะปลูกได้ไม่มากนัก เพราะว่าเกินกำลัง เพียงแค่ต้องการจะเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า เพราะว่าช่วงที่ย้ายถิ่นฐานกันเข้ามาอยู่ใหม่ๆ เมื่อ 20 ปีก่อน ต้องเช่าที่ทำกินจากชาวบ้านในแถบนั้น ไม่มีที่เป็นของตัวเอง แถมลูกยังต้องไปฝากเลี้ยงไว้กับหลวงลุงที่วัดอีก ทิดพูนก็ได้มาช่วยถากถางส่วนที่ปล่อยทิ้งร้างไว้จนโล่งเตียน เพื่อจะทำการเพาะปลูกพืชไร่ให้ได้มากขึ้นกว่าเก่า ที่ดินของพ่อแม่ทิดพูนนั้นอยู่ติดกับผืนดินของกำนัน ที่มีบ้านหลังใหญ่อยู่กลางไร่ ที่ตัวของกำนันเองนั้น ตั้งใจจะฮุบและรวบรวมเอาผืนดินผืนนี้ไว้เพราะคิดว่าสองผัวเมียคงจะไม่มีลูกหลาน แต่เมื่อเห็นทิดพูนเข้าไปตัดถางก็เลยไม่พอใจ ยิ่งมารู้ว่าทิดพูนนั้นเป็นลูกชายของสองผัวเมียเขาแล้วด้วยยิ่งสร้างความเดือดดาลมากขึ้น อุตส่าห์ไม่ได้รีบร้อนที่จะคุบเอาไว้ตั้งแต่แรก เพราะเห็นว่าแก่ชรามากแล้วคงอยู่ได้อีกไม่นาน มีการแอบส่งลูกน้องเข้ามาลอบยิงทิดพูนในไร่ แต่กระสุนไม่ได้ระคายผิวของทิดพูนเลยแม้แต่น้อย ไอ้คนที่แอบเข้ามายิง ก็คิดว่าตนเองนั้นยิงพลาดก็เลยยิงเข้าไปอีกหลายนัดเช่นกัน จนทิดพูนเห็นว่าท่าจะไม่ดีก็เลยรีบวิ่งหนีมาก่อน เพราะไม่รู้ว่าไอ้คนที่มายิงนั่นมันต้องการอะไร เมื่อลูกน้องทำพลาดก็เลยต้องหาวิธีอื่นเข้ามากลั่นแกล้งอีก โดยประกาศเป็นชื่อของทิดพูนในขณะที่ส่งลูกน้องออกไปปล้นชาวบ้าน อยู่ในหลายพื้นที่และหลายหมู่บ้านจนกลายเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านกันมากในสมัยนั้น และชื่อเสียงของทิดพูน ก็กระจายออกไปเพียงแค่ช่วงเวลา10 กว่าวันเท่านั้นที่ออกปล้นกันทุกวันไม่มีวันหยุดซ้ำร้ายยังมีการตายของชาวบ้านที่ขัดขืนเกิดขึ้นถึง3 ราย จนได้เป็นข้ออ้าง ที่กำนันจะใช้กำลังเข้าจับกุมทิดพูน จึงได้ร่วมมือกับผู้ใหญ่ในท้องที่ที่รู้เห็นกันอยู่ก่อนแล้ว ยกพวกเข้าไปในไร่ เพื่อจะจับกุมตัวทิดพูนแต่ว่าคลาดกันไปเพราะว่าทิดพูนถูกพ่อแม่สั่งให้แอบหนีไปซะก่อนเพราะรู้เรื่องราวต่อมา และได้เป็นข้ออ้างในการปกปิดซ่อนเร้นตัวคนร้าย จนกำนันต้องจับตัวเอาพ่อแม่ของทิดพูนไปด้วย และทั้งสองก็ต้องมาตรอมใจตายไปทั้งคู่ เพราะว่าถูกบังคับขู่เข็นทรมานให้บอกที่ซ่อนของลูกชาย จนร่างกายที่แก่ชรานั้นทนไม่ไหว โดยที่ทิดพูนนั้น ก็กะว่าจะเข้ามามอบตัวเพื่อสู้คดีแต่ว่าไม่ทันที่จะมาดูใจพ่อแม่ จนมารู้ภายหลังว่าคนที่มาลอบยิงตนเองนั้นกับพวกที่ไปปล้นชาวบ้านและแอบอ้างชื่อของตนเอง ก็ล้วนเป็นลูกน้องของกำนันทั้งสิ้น เพราะได้ยินมาจากพวกของกำนันที่พูดคุยกันขณะที่แอบเข้าไปดูร่างของพ่อแม่เข้าพอดี จากที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกัน ก็เลยรู้ว่าแผนทั้งหมดนั้นเป็นของกำนันทั้งสิ้น ไฟแค้นที่ต้องมาเสียพ่อแม่ไปโดยที่ไม่ทันได้ดูใจกัน และไม่สามารถที่จะดูแลปกป้องพ่อแม่ของตนเองได้ ทิดพูนเลยได้ย้อนกลับมาที่เรือนของตนเองอีกครั้งในช่วงดึกสงัด เพื่อจะทำพิธีอะไรบางอย่างที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงลุงตั้งแต่เด็ก ในพื้นที่วัดป่าดอนคำ ชาวบ้านในแถบนั้นจะรู้กันเป็นอย่างดีว่าหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมขลังคนหนึ่ง เพราะพ่อแม่ก็เคยนำไปฝากไว้ให้ร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ต่างๆ ทั้งสายฆราวาสและเกจิอาจารย์หลายๆท่าน มาตั้งแต่เด็กๆเช่นเดียวกัน ช่ำชองในทุกๆศาสตร์ของอาคม ทิดพูนเองก็ได้รับการสืบทอดมาไม่น้อย ขณะที่ทิดพูนทำพิธีอยู่ อีกด้านหนึ่งโจรพวกนั้น ก็ยังคงออกปล้นชาวบ้านอยู่ไม่มีหยุดหย่อน และพากันกลับผ่านเข้ามาทางเรือนของทิดพูนเข้า เมื่อเห็นแสงเทียนลิบหลีลิบหลีอยู่ ก็พากันยกพวกขึ้นไปบนเรือน กะว่าจะจับตัวเอาทิดพูนไปให้ได้ เมื่อขึ้นไปถึงนอกชาน ก็พากันตกใจร้องลั่น กระโจนหนีกันพันละวัน เพราะสิ่งที่เห็นอยู่หลังแสงเทียนนั่น มันเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ ที่ยืนจ้องตาเขม็งออกมาที่ผู้บุกรุก แต่ไม่มีใครรู้ว่านั่นเป็นเสือสมิงที่เกิดจากทิดพูนที่ได้กลายเป็นเสือไปแล้ว และไม่มีโอกาสได้ไปบอกกับใครว่าเกิดอะไรขึ้น เสือสมิงนั่นมันพุ่งกระโจนเข้าไล่ล่าคนพวกนั้น ที่พากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทางด้วยความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นก็ตายเกลี้ยงไปถึง5 คน ก่อนที่เสือสมิงตัวนั้นจะพุ่งทะยานออกไปตรงไปทางเรือนหลังใหญ่ของกำนันที่อยู่กลางไร่ท้ายไร่ของตนเองนั่น เสียงปืนกับเสียงร้องลั่นดังไกลเข้าไปถึงเรือนของกำนันโน่น จนพากันสะดุ้งตื่นและออกมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น จนเห็นว่ามีร่างของอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและมาหยุดยืนจ้องมองอยู่ ที่หน้าเรือนหลังใหญ่ของกำนัน ทั้งคนพวกนั้นและกำนันด้วยที่ยืนร้องลั่นสั่งการให้หาปืนมาไล่ยิง แต่ว่าเสือสมิงนั่น กลับยืนนิ่งให้คนพวกนั้นยิงอยู่ชุดใหญ่อย่างไม่สะทกสะท้าน กระสุนส่วนใหญ่แคล้วคลาดไม่ถูกเป้า ไอ้ที่ถูกก็ไม่ได้ระคายผิวแม้แต่น้อย สร้างความตกตะลึงให้กับคนพวกนั้นมาก ดวงตาจ้องเขม็งไปที่กำนันคนที่สั่งการเพียงคนเดียว แล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วราวกับว่าลูกธนู เมื่อถึงล่างก็กัดกระชากฉีกเนื้อหนังของกำนันจนไม่มีชิ้นดี เลือดสดๆกระจายไปทั่วบริเวณ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องเล็ดลอดออกมาแม้แต่แอะเดียว ส่วนลูกน้องที่เหลือต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมด บางคนก็วิ่งไปหลบแอบมองอยู่ไกลๆ จนร่างของเสือสมิงนั่น ละจากเหยื่อ และค่อยๆเดินเยื้องย่างจากไปอย่างช้าๆ จึงได้รู้ว่าเสือสมิงตัวนั้นมันก็คือทิดพูนนั่นเอง แต่ว่าไม่มีใครกล้าโผล่ออกมาให้เห็น จนร่างของทิดพูนนั้นเดินหายลับไปในความมืด คนที่เหลือพวกนั้นก็แอบเข้าไปเก็บข้าวของที่พอจะคว้าติดมือไปได้หนีหายไปจากหมู่บ้านกันหมด บางคนก็แอบไปกระซิบบอกกับผู้ใหญ่ที่รู้เห็นด้วยว่าให้ระวังตัวเอาไว้ แต่ว่าตัวผู้ใหญ่นั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ลงมือกระทำจึงรอดไปได้ ทิดพูนไม่ได้ไปทำอะไรแต่ก็ยังให้ความยำเกรงทิดพูนเป็นอย่างมาก ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย แถมยังแก้ต่างว่าเป็นกำนันที่ส่งลูกน้องออกไปปล้นชาวบ้าน โดยใช้ชื่อของทิดพูนเพื่อต้องการจะฮุบเอาที่ดินทั้งหมดนั้น เพราะหลักฐานที่เห็นได้ชัดเจนก็คือใบหน้าและทรัพย์สินของชาวบ้านที่ถูกปล้นไปอยู่กับคนตายพวกนั้นทั้งสองกลุ่ม ทิดพูนก็เลยรอดพ้นจากข้อหาไปได้ในที่สุด หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็เลยเลิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในทุกๆเรื่องอีกหันมาช่วยเหลือชาวบ้านและอยู่ในสายตาของทิดพูนตลอดเวลา เลยกลายเป็นที่นับถือรักใคร่ของชาวบ้านไปในที่สุด จนต่อมาก็ได้กลายไปเป็นกำนันแทนกำนันคนเก่า กลายเป็นที่ยินดีให้กับแกเป็นอย่างมากเช่นกัน หลังจากที่เวลาผ่านไปนานพอสมควร ก็เลยเข้าไปสารภาพกับทิดพูนในที่สุด แต่ว่าทิดพูนก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วว่าผู้ใหญ่ทำอะไรกับกำนัน แต่ก็ยินดีที่ผู้ใหญ่ได้กลับตัวกลับใจในที่สุด
ไว้พบกันใหม่